เสี่ยวมี่ คอร์ปอเรชั่น ธุรกิจทั่วโลก เราเพิ่งฟื้นตัวจากผลกระทบของโรคโควิด-19 และยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เสี่ยวมี่ได้ร่วมมือกับ การใกล้ชิดทางธุรกิจตั้งแต่ปลายทางเพื่อเร่งการทำงานและผลิตภัณฑ์ใหม่ ช่วงแพร่พันธุ์ผลิตภัณฑ์ของบริการเราช่วยสร้างชีวิตที่ดีขึ้น และติดต่อกันด้วยความต้องการของผลิตภัณฑ์เรายังมีคุณภาพและผ่อนปรนตามตลาดหลักครึ่งหนึ่งของปีทำให้การดำเนินธุรกิจของเสี่ยวมี่ฟื้นตัวหน้าอย่างประทับใจ ดำเนินการด้วยสมาร์ทโฟน AI ผลการดำเนินงานมั่นคงในปีแสดงให้ถึงความเห็นจุดยืนสามารถแข่งขันในรูปแบบของธุรกิจของเราได้ มุ่งสู่อนาคตได้ครับ